สวัสดีครับ ชาวปีขาลนะครับ มาดูกันครับว่า พลังงานทิศทางชีวิตสิ่งดีๆครับ หรือดวงในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ทิศทางพลังงานนะครับ หรือการ guideline ต่างๆเนี่ยสำหรับคุณครับ ชาวปีขาปีขาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับจักรวาลครับ มีอะไรที่ส่งถึงคุณบ้างครับ ธีมพลังงานนะครับในช่วงครึ่งปีแรกครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวปีขาลนะครับ Sun in Gemini นะครับ Communication ครับหมายเลขสาม Hone your negotiation and relationship skill ครับ ธีมพลังงานนะครับในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับปีขาลครับ คนที่เกิดปีขาลครับธีมพลังงานในช่วงครึ่งปีแรกนะครับสำหรับคุณครับ โอเค สองใบนี้นะครับ Sun in Scorpio ครับ Passion ครับ A passionate intent of mysterious fate ครับ แล้วก็มี Eclipse in Virgo ครับ Negotiation Choose duty and responsibility carefully ครับ ต้องบอกว่าครับสำหรับชาวปีขาลนะครับในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ ก็สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหรือพลังงานที่อาจจะเข้ามาหาคุณครับ เป็นในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆนะครับ ในเรื่องราวของการปรับสมดุลนะครับ work life balance การทำงานต่างๆ มันมีเหมือนสถานการณ์นะครับ หรือจุดเปลี่ยนครับให้คุณต้องตัดสินใจเกี่ยวกับการทำงานนะครับบางคนทำงานเยอะมากขึ้นครับ ไม่มีเวลาดูแลสุขภาพร่างกายนะครับ หรือบางคนหน้าที่ความรับผิดชอบต่างๆ เยอะมากขึ้น แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ดีสำหรับคุณนะครับ บางคนครับ ชาวปีขาลนะครับ พลังงานของคุณนะครับ เป็นในเรื่องราวของนี่เลยนะครับ มันมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นมา มันมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับ บางคนเฝ้ารอการเดินทางไกลนะครับ วีซ่านะครับ หรือเขาเรียกว่าข่าวสารเกี่ยวกับสถานทูตอะไรต่างๆ มันมี มันอาจจะมีโอกาสครับที่ ที่คุณได้นะครับ รับความโชคดีต่างๆเหล่านั้น บางคนเป็นการที่จะเดินทางนะครับจากต่างประเทศมาไทย จากไทยไปต่างประเทศนะครับ หรือการท่องเที่ยวต่างๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดไพ่ดูทั้งหมดก่อนว่า จักรวาลครับ มีข้อความอะไรอยากจะบอกกับถึงคุณครับ ชาวปีขาล Energy นะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับสำหรับในช่วงครึ่งปีแรกครับของปีขาลนะครับ Created Partnership ครับ แน่นอนครับว่าไพ่ใบนี้นะครับ Relationship Skill เนี่ยมันคือการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับ มันเป็นลักษณะคนไกลๆ ความรักความสัมพันธ์ที่ระยะทางไกลเนี่ยอาจจะได้เดินทางมาเจอกันนะครับ กอดกันนะครับ คุยกันอยู่ด้วยกันใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะครับ คุณจะได้พบเจอนะครับกับคนที่เฝ้ารอคอยก็ได้ Energy พลังงานที่อาจจะเข้ามาครับในช่วง ครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ Stuck Energy ครับ หมายเลขแปด Energy ครับ พลังงานที่อาจจะเข้ามาครับสำหรับชาวปีขาลในช่วงครึ่งปีแรกครับ ว้าว consciousness ครับ a consciousness of lack ครับ แน่นอนครับ เหมือนที่ผมบอกว่ามันเหมือนเนี่ยนะครับ คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจนะครับ การเลือกเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับ อะไรต่างๆ แน่นอนนะครับ ในช่วงครึ่งปีแรก มันเป็นพลังงานที่ดูเหนื่อยเหมือนกันนะครับ บางครั้งการทำอะไรที่โหลด หรือพลังงานของเราแบบดาวอ่ะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อหรืออะไรต่างๆได้นะครับ มันอาจจะเป็นทั้งในเชิงของความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นทั้งในเชิงของการทำงานนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า มันมี เฟสใหม่เกิดขึ้นมาสำหรับคุณนะครับ ซึ่งมันอาจจะ หลัง หก เดือนนะครับของครึ่งปีแรกก็ได้ คุณอาจจะได้พบแรงบันดาลใจนะครับ มันบางคนมันเป็นความเหมือน ความสุขเกิดขึ้นนะครับ ได้พบเจอกับอะไรที่ มีความสุขอยู่ณโมเมนต์นั้นที่มันเป็นความสุขแบบ มากๆอะครับ เกิดขึ้นมานะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณคุณก็รู้สึกว่าดาวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> น้อยเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะ energy ของคุณครับ ความคิดของคุณที่มันมันแหลกนะครับ หรือมัน มันไม่ได้สั่นสะเทือนสูงนั่นเอง หรือการคิดมาก การวิตกกังวลนะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณครับ ในช่วงครึ่งปีแรกครับสำหรับชาว นักษัตรขาลนะครับ Teacher ครับ People ครับ ส่วนใหญ่นะครับ คุณจะได้เรียนรู้นะครับ หรือได้ พบเจอเกี่ยวกับบุคคลนะครับ อะไรต่างๆ มันเป็นการเรียนรู้ เพิ่มเติมนะครับ หรือคุณอาจจะได้เรียนรู้หรือมีประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับเนี่ย เรื่องราวนะครับ หรือบุคคลที่คุณเจอ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ต้อง จะเอายังไงดีในความสัมพันธ์ บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ดี บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเข้ามาครับ มันมีหลากหลาย energy มากๆ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ สำหรับชาวนักษัตรขานะครับ ในช่วงครึ่งปีแรก มี Five of Wands นะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ ในช่วงครึ่งปีแรกกับปีขาล มี Nine of Cups หรือเก้าเหรียญ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ หรือพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นครับ Nine of Wands ครับ อัศวินไม้นะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นครับ หรือสิ่งที่จะเข้ามาครับ ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ Eight of Coins โอเคนะครับ ผมรู้สึกว่าไพ่กำลังบอกกับคุณครับว่า ให้อดทนครับ ไพ่กำลังบอกคุณว่าให้ลองเปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนการสื่อสาร เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรบางอย่างของคุณนะครับ เลือกความคิด เลือกมุมมองที่มันส่งผลชีวิตต่อ คุณดีๆ เลือกความคิดนะครับ ที่มันไม่ได้ทำให้คุณติดอยู่ใน energy ของพลังงานลบ หรือติดอยู่ในความทุกข์อะครับ แน่นอนว่าในพลังงานมันมีพลังงานของการติด stuck ทุกข์ใจ เศร้าใจ เครียด เบื่อชีวิตนะครับ เจออะไรหนักๆ เจอบททดสอบนะครับ เจอแล้วเจอเล่าเจอซ้ำนะครับ เหมือนเหมือนเดิมนะครับสำหรับชาว นักษัตรขาลนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้อะครับมัน มันคือ อะไรเล็กๆน้อยๆครับ บางคนมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ในความสัมพันธ์ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันพูดคุยกันไม่เข้าใจกันมันเป็น ธรรมดานะครับของความสัมพันธ์ แต่เมื่อคุณหันหน้าคุยกันนะครับ หรือปรับความเข้าใจกันมันก็จะผ่านไปได้ครับ บางคนมีความทุกข์ใจนะครับ ในความรักในความสัมพันธ์ ความเครียดนะครับ ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของงาน ความเหนื่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเป้าหมายนะครับ หรือหมด passion สำหรับคนคือการหมด passion ก็ได้ครับ ในลักษณะประมาณนี้ดู ดูดูเซ็งๆนะครับ มันในพลังงานที่ขึ้นมาสำหรับบางคนอาจจะเป็นพลังงานในช่วงนี้นะครับ หรือหลังจากนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง แน่นอนครับว่าในแต่ละวันเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องทำเลยนะครับ คือการสื่อสารกับตัวเอง ผมเห็นถึงการ การลุยอะครับ เห็นถึงการลงมือทำต่อ เห็นถึงการที่คุณจะหลุดออกมาจาก การติดขัดในชีวิต เห็นถึงการที่คุณจะ ให้กำลังใจตัวเองอีกครั้ง ออกมาลุยอีกครั้ง ออกมาทำอีกครั้ง ออกมา มาสู้อีกครั้งอะครับในชีวิตของคุณนะครับ ผมเห็นถึงการที่คุณจะเลือกตัดสินใจในช้อยที่ถูกต้องสำหรับคุณนะครับ คุณลงแรงอีกครั้ง คุณลงมืออีกครั้ง คุณลุยอีกครั้ง เรียนรู้อีกครั้งอะครับ ผมเห็นลักษณะนะครับของพลังงานที่อาจจะเกิดขึ้นครับ คือ ทิศทางชีวิตที่สดใสกำลังรอคุณอยู่ ถ้าตอนนี้ energy ของคุณติดในเรื่องของเงินนะครับ ก็ลองเช็คดูว่ามันติดเพราะว่าลึกๆของคุณหรือเปล่าที่มันเป็นความรู้สึกไม่พอเงินไม่พอนะครับ รู้สึกข้างในที่มันเป็นความขาดแคลน หรือนะครับถ้าคุณกำลังแบบต่อสู้นะครับ เพื่อ อ่า จะเอาชนะนะครับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับ ลองดูครับว่าคุณชนะแล้วคุณได้อะไรนะครับ หรือต่อสู้ไปคนแพ้ได้อะไรคุณได้อะไรนะครับ ความสะใจนะครับ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงนะครับ มันเห็นลักษณะเหมือนแบบ คุณไม่จำเป็นต้องไปแบบเนี่ยไม่ต้องเอาไม้ไปทุบตีกันนะครับ หรือไม่ไม่จำเป็นต้องไปสาดคำพูดแรงๆรุนแรงใส่กันนะครับ ลองใช้อะไรที่มันสวยงามกว่านั้นนะครับ ใช้การโอบกอดใช้ความรักหรือใช้คำพูดดีๆนะครับ เปลี่ยนนะครับเนี่ย skill นะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนวิธีที่จะให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะครับ หรือหรือหยุดที่จะควบคุมคนรักนะครับ อะไรต่างๆ หรือถ้าคุณเจอคนรักต้องการที่จะให้คุณเป็นในแบบที่เขาต้องการนะครับ คุณอาจจะต้องมามานั่งคุยกันนะครับ การคุยกันคือทางออกที่ดีที่สุดครับว่าอะไรคือเราไม่โอเค คือมามาหาครับจุดที่มันลงตัวสำหรับคุณในเชิงของความสัมพันธ์ แล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะพัฒนาต่อไปในในในเชิงที่ดีขึ้น ผมเห็นถึงไฟนะครับในตัวคุณนะครับที่มัน ลุกโชติช่วงชัชวาลอีกครั้งนะครับ แบบพร้อมที่จะออกไป ลุยพร้อมที่จะออกไปใช้ชีวิตต่อครับ มันเห็นลักษณะในช่วงครึ่งปีแรก มันมีพลังงานของความเหนื่อย พลังงานของความหนัก พลังงานของความทุกข์ ความท้อใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ มันเกิดมาเพราะว่า คุณอาจจะยังยังไม่เห็นนะครับถึงผลลัพธ์ดีๆ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนะครับคิดว่าผลลัพธ์ดีๆอ่ะมันมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างก่อน แต่จริงๆแล้วครับในแต่ละวันคุณสามารถมองเห็นสิ่งดีๆได้ครับเนี่ยครับการอ่านหนังสือดีๆ การพาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่ดี การพาตัวพาตัวเองไปอยู่กับบุคคลที่มีพลังงานบวกมากกว่าคุณอ่ะเออคุณจะได้รับพลังงานของเขา เพราะว่าคนที่มีพลังงานบวก พลังงานมันดูดซึมกันได้ครับ มันถ่ายถ่ายเทกันได้ครับ เมื่อคุณปรับ พาตัวคุณอะตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ทุกข์ใจ คุณลองพาตัวเองไปฟังพอดแคสต์ดีๆ หรือคุณลองพาตัวเองไปอยู่กับเพื่อนนะครับ ที่ที่เป็นพลังงานบวกมากๆเนี่ย พลังงานคุณเปลี่ยนครับ มันอาจจะเปลี่ยนแค่ช่วงนั้นครับ แต่สิ่งที่คุณได้รับมาคือ เออ มัน มันรู้สึกว่าผ่อนคลายสบายขึ้น ผมรู้สึกว่าในช่วงครึ่งปีแรกสำหรับชาวปีขาลมันเป็นปีของการลุยทำนะครับ take action ครับ อย่าจมอยู่กับที่เดิมนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ประสบความสำเร็จในงานในธุรกิจนะครับ หรือเติบโต เกณฑ์ในการเติบโตในการทำงานของคุณมีไหม มีนะครับ มีเกณฑ์ของการที่บางคนอ่านอาจจะผ่านโปรอาจจะต้องแบบ เขาเรียกว่ายังไงนะ ดูดูในช่วงต้องมีการแข่งขันนะครับ มีการแข่งขันในในในเชิงของการทำงานนะครับ มากขึ้น ผมลืมเอามาให้ดูนะครับ bottom of deck ของคุณเนี่ยมันเป็น Four of Wands นะครับ <laughs> เนี่ยครับมันมีสัญญาณของสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับ บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์นะครับที่ดีขึ้น อย่างที่ผมบอกว่ามันมีเกณฑ์เดินทางมาเจอกันของคนสองคนนะครับอืมก็ใครที่รู้สึกว่าแฟนอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ในช่วง หก เดือนเนี่ยก็อาจจะมีพลังงานของการมาเจอกันได้ Four of Wands มันเป็นได้ทั้ง ความ enjoy ในชีวิตความสนุกสนานในชีวิตการแต่งงานข่าวดีนะครับการลั่นระฆังต่างๆนะครับหรือเป็นในเรื่องราวของ business นะครับการเติบโตกำไรต่างๆเนี่ยมันมันเข้ามามากขึ้นนะครับการการทำงานของคุณความภาคเพียรความมุ่งมั่นความอดทนความพยายามหรือการไม่หยุดอยู่กับที่ของคุณนะครับมันเห็นผลผมรู้สึกว่าคุณพอแล้วครับที่จะติดอยู่กับที่ครับผมรู้สึกว่าคุณพอแล้วคุณทุกข์ใจพอแล้วนะครับที่จะติดอยู่ในพลังงานของ จิตใต้สำนึกที่มันแหลกนะครับแหลกคือโหลดนะครับคือคือดาว energy ของตัวเองลงไปครับในลักษณะประมาณนั้นผมรู้สึกว่าไพ่เนี่ยหรือจักรวาลกำลังบอกคุณว่าพอแล้วครับไปสู้ต่อนะครับไปลุยต่อนั่นเอง มาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับจักรวาลอยากจะแนะนำอะไรกับคุณในเรื่องงานครับ ปีขาลนะครับไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณในเรื่องงานช่วงครึ่งปีแรกครับ Thinker นะครับ หมายเลข สี่สิบสี่ เนี่ย ถ้าถามมาในเรื่องงานนะครับ ก็อย่าคิดมากครับ อย่านั่งอยู่เฉยๆ นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ คือคิดเนี่ย การคิดมากของคุณ มันก็มีอยู่เรื่องเดียวนะครับ ที่ทำให้คุณทุกข์ใจครับ แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนนะครับ ว่า เฮ้ย คุณจะต่อยอดยังไงในงาน หรือคุณจะพัฒนาตัวเองยังไงในงาน หรือคุณจะทำยังไงให้ได้การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มันก็ต้องมาดูนะครับ ที่กระบวนการการทำงาน หรือกระบวนการการคิดของคุณต้องบอกว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย ในเรื่องของการทำงาน มันมีความคิดมากนะครับ มันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นมา thinker นะครับ มันมีการตัดสินใจ แต่ผมรู้สึกว่าคุณจะเจอไอเดียนะครับ ดีๆแน่นอนนะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆทบทวนนะครับ ตัวคุณดู ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับ ในเรื่องราวของเงินครับ ครึ่งปีแรกครับ ในช่วงครึ่งปีแรกครับ ทิศทางการเงินไพ่มีอะไรอยากจะบอกอยากจะแนะนำคุณครับ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะครับ TikTok นะครับ สามสิบ ถ้าถามว่าการเงินนะครับของคุณนะครับ หรือไพ่อยากจะแนะนำอะไรเรื่องการเงิน เงินมันเป็นเวลา อ่า เงินเนี่ยผมรู้สึกว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคุณนะครับ บริหารจัดการให้ดีครับ บางคนเนี่ยมีเวลาเหลือมากๆเลยครับ ที่จะเอามาทำอาชีพเสริมหรืองานเสริม แต่แน่นอนทุกคนจะบอกว่าเหนื่อยนะครับ ติดอยู่กับความเหนื่อยนะครับ ถ้าคุณอยากจะมีเงินมากขึ้นนะครับ คุณก็อาจจะต้องเสียสละเวลานะครับ เวลาที่คุณไปดูซีรีส์นะครับ อะไรต่างๆ มันผมเห็นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาทำงานเยอะมากๆนะครับ แต่แน่นอนว่า อ่า ผมสมมติถ้าคุณอยากจะมีเงินนะครับ มีเงิน สิบ ล้านบาท แต่คุณนะครับ มีความสามารถในการหาเงินได้ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ แล้วเวลาที่เหลือเนี่ย ที่มันเหลือเนี่ย ที่คุณสามารถเอาไปต่อยอดทำอะไรก็ได้ ให้มันได้รายได้เพิ่ม หรือไปหาช่องทางเงินเพิ่มเนี่ย มันต้องอยู่ที่ความสามารถในการ การทำงานของคุณด้วย อยู่ที่ความสามารถในการรับนะครับของคุณด้วย คือจักรวาลเขาก็จะส่งอะไรมาที่คู่ควรกับเรานะครับ เราสามารถที่จะหา คือศักยภาพความสามารถของเราอะครับ สามารถหาเงินได้เท่าไหร่ จักรวาลก็ส่งเงินมาจำนวนเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณติดที่โอเค เหนื่อยนะครับ ขี้เกียจ <laughs> ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจนะครับ เหนื่อยขี้เกียจเนี่ย คุณต้องเอาชนะตัวเองให้ได้ ดังนั้นนะครับ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเงินของคุณเนี่ย การบริหารจัดการการเงินหรือการวางแผนทางการเงินเพื่อให้เงินได้งอกเงยอะครับ คุณก็อาจจะต้องลองหาเวลาว่างทำเพิ่มนะครับ บางคนมี ห้า อาชีพนะครับ ลองดูครับว่าศักยภาพของคุณเนี่ยสามารถที่จะหาเงินได้เท่าไหร่นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยนะครับ แรงงานที่คุณแลกเงินมันคุ้มค่ากับเงินที่คุณได้มาหรือเปล่านะครับบางบางครั้งเราขยันผิดที่อะครับเงินที่ได้มามันก็น้อยใช่ไหมครับดังนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งที่จักรวาลกำลังจะบอกกับคุณดูความสมดุลของคุณดูนะครับว่า ผมบังเอิญไปอ่านเจอหนังสือมานะครับคือ มันมีคนคนหนึ่งครับเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำงานเยอะๆเพื่อที่จะมาปิดหนี้นะครับแต่เขาไม่ได้อยู่ในงานที่รักอะ เออคุณคุณเข้าใจใช่ไหมครับคือถึงแม้ว่าเขาไปทำงานแต่งานนั้นไม่ได้รักเขามีความรู้สึกเหนื่อยเขามีความรู้สึกแบบขี้เกียจเขามีความรู้สึกว่าแบบเออทำไมต้องแบบตื่นเช้ามากๆเพื่อมาได้เงินเท่านี้เท่านี้นะครับดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ คุณมีกระแสการเงินเข้ามาหาคุณมากขึ้นคือคุณต้องอยู่ในงานที่รักด้วยครับเออเพราะว่าคลื่นความถี่หรือความรู้สึกของคุณต่องานนั้นนั้นต่อสิ่งที่คุณทำต่อสิ่งที่ที่คุณโฟกัสมันจะคือจำนวนเงินนะครับที่คุณจะได้รับมาด้วยนะครับในลักษณะประมาณนี้ก็มันออกได้หลายแบบนะครับ หรือนะครับเอาเวลาไป ลงทุนในตัวเองดูเพื่อให้เงินมันเพิ่มไปเรียนในทักษะอื่นไปเรียนใน skill อื่นๆเนี่ยครับ teacher ครับเหมือนไปเรียนรู้เพิ่มเติมครับอะไรที่สามารถเอามาต่อยอดได้นะครับสำหรับคุณ มันมีหลากหลายมากเดี๋ยวนี้ช่องทางการหาเงินเยอะมากๆนะครับแต่เราเราไปติดแค่ว่าจะต้องมีช่องทางเดียวหรือเราไปติดแค่รูปรูปแบบเดียวคือการต้องคิดให้แตกต่างกว่าเดิมนะครับอะไรแบบนั้น ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะครับในเชิงของความสัมพันธ์ในเชิงของความรักครับในครึ่งปีแรกนี้สำหรับชาวปีขาล Go to distance ครับไม่รู้แหละผมรู้สึกว่านะครับ ในความรักสำหรับบางคนเนี่ยมันคือการลุยนะครับมันคือการเข้าไปจีบมันคือการเนี่ยมาเจอกันคนไกลคนห่างไกลต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนต่างประเทศอะไรต่างๆก็อาจจะมีโอกาสมาเจอกัน หรือถ้าใครกำลังทะเลาะกันลองโฟกัสดูนะครับอนาคตของคุณยังยังใช่คนนี้ไหมถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับอย่าเสียเวลาหรือถ้ายังเห็นคนนี้ทำอย่างไรให้ปรับความเข้าใจกันเราไปต่อได้หรือนะครับ go to distance เนี่ยมันคือคุณอาจจะไปถึงเป้าหมายที่คุณหวังไว้ในเชิงของความรักความสัมพันธ์ก็ได้หรือคุณอาจจะกำลังไล่ล่าคนโสดกำลังไล่ล่าคุณเป็นผู้ล่านะครับล่า ล่าคู่ของคุณก็ได้มันคือการที่บอกว่าถ้าคุณโสดครับคุณชอบใครคุณต้องไปบอกเขาครับผลลัพธ์อาจจะถูกปฏิเสธหรืออาจจะถูกยอมรับก็ได้ให้คุณเสี่ยงครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับคุณเสี่ยงคุณก็จะได้ผลลัพธ์นะครับหรือถูกปฏิเสธนั่นเองก็ ลองดูนะครับ คำแนะนำนะครับในเชิงของจิตวิญญาณในเชิงของโลกภายในครับสำหรับชาวปีขาลนะครับ Fork in the Road ครับหมายเลขสิบสามมันคือไพ่ของเดทการเปลี่ยนแปลงนะครับถามว่าการตัดสินใจการเลือกอย่างมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันจะ เป็นสิ่งที่บอกว่าทิศทางคุณนะครับจะ จะถูกหรือจะผิดด้วย การมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมในการตัดสินใจหรือ choice ในการเลือกชีวิตคุณเป็นคนเลือกชีวิตของคุณนะครับ Fork in the road ถ้าคุณดูนะครับ มันเป็นเหมือนลูกศรชี้ไปขวาชี้ไปซ้ายนะครับ มีส้อมเป็นทางแยก มันมีทางหลายทาง ถ้าถามว่าคำแนะนำในเชิงของจิตวิญญาณเลยคือฝึกนะครับ ฝึกที่จะลองสังเกตสัญชาตญาณ ฝึกที่จะลองเชื่อฟังเสียงของตัวเองดูนะครับ ลองใช้ชีวิต ในแบบที่คุณอยากจะใช้ดูที่มันเป็นด้านที่ดีๆอะครับต่อตัวคุณหรือส่งเสริมชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ลองกล้าเลือก หรือกล้าใช้ชีวิตในแบบของคุณดูนะครับ ถ้ามันเป็นผลดีต่อตัวคุณเป็นผลดีต่อคนอื่นเนี่ยก็ก็ลองดูนะครับ คำแนะนำนะครับมาดูกันว่าสัญญาณอะไรนะครับที่จักรวาลเนี่ยกำลังส่งถึงชาวนักษัตรขาลนะครับ สัญญาณอะไรครับที่จักรวาลกำลังส่งถึงคุณในช่วงครึ่งปีแรกนี้ Creative Solution หมายเลข สิบสาม ขึ้นมา สอง ใบนะครับ หนึ่งสามหนึ่งสาม นะครับ Think outside the box, view things from a higher perspective ครับ ต้องบอกว่าจักรวาลกำลังส่งสัญญาณของการ ออกจากข้อจำกัดของคุณ การเปลี่ยนกรอบความคิด การเปลี่ยนกรอบความเชื่อของคุณ การเปลี่ยนกรอบมุมมองของคุณนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า ความเชื่อไหนถูก ความเชื่อไหนผิดนะครับ แต่สำหรับผม ผมคิดว่าถ้าความเชื่อไหนมัน มันรู้สึกว่าเชื่อแล้วชีวิตดีขึ้น เชื่อแล้ว เอ่อ มัน มัน มันเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีมีความสุขขึ้นอ่ะ อันนี้สำหรับผมเองนะ ผมรู้สึกว่านั่นคือความเชื่อหรือมุมมองที่มันถูกกับผมนะครับ ในการอ่านไพ่ของผมอาจจะไม่ได้ถูกสำหรับทุกคนก็ได้ครับ ดังนั้นมันอยู่ที่ตัวคุณ จะเลือกมี ความเชื่อพื้นฐานหรือ mindset พื้นฐานแบบไหนนะครับ แต่สำหรับผม ผมรู้สึกว่า จิตคนเราหรือสมองของเรามันเหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับที่ต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลาที่ต้องใส่ชุดข้อมูลใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ย นี่คือสัญญาณของการเปลี่ยน แน่นอนว่าชีวิตของคุณเปลี่ยน มันเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดของคุณนะครับ ถ้าคุณยังคิดว่าชีวิตของคุณติด กรรมติดทุกข์ ติดปัญหา ติดเรื่องเงินนะครับ คุณลองเฝ้าดูดีๆว่าที่ชีวิตเป็นแบบนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ ดูแบบให้ละเอียดเลยนะครับ แบบนั่งวิเคราะห์ทบทวนมันเกิดจากอะไร แล้วคุณก็จะเห็นครับ มันเกิดจากการคิดซ้ำๆนะครับของตัวคุณ หรือการคิดมากนะครับของตัวคุณนั่นเอง มันเป็นสัญญาณของแบบพาตัวเองออกมานะครับ ผมไม่ได้อยากจะบอกให้คุณเปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนความเชื่อพื้นฐานของคุณนะครับ แต่ไพ่มันขึ้นมาในลักษณะประมาณนั้น มาดูกันนะครับ นี่คือสัญญาณอะไรนะครับ ที่จักรวาลจะส่งมาหาคุณครับ ชาวนักษัตรขาล Cocoon of White Light ครับ สิบเก้า Rest in perfect love understand oneness ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ในจักรวาลเนี่ยพลังงานมันเชื่อมโยงถึงกันอยู่แล้วนะครับ Oneness คือความเป็นหนึ่งเดียว นี่คือสัญญาณของการเติบโตจริงๆของคุณด้วย ผีเสื้อคือสัญลักษณ์ของการ transformation อย่างแท้จริง คือสัญลักษณ์ของการที่คุณกำลังจะลอกคราบอะครับตัวเองนะครับโบยบินนะครับในวิถีที่สูงขึ้นนะครับ ในเส้นทางที่ดีขึ้นนะครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงสำหรับคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าเมื่อคุณพาตัวเองไปอยู่ในพลังงานของความรักคลื่นของความรักแน่นอนนะครับว่าคลื่นความถี่นะครับที่คุณสั่นสะเทือนออกไปที่มันเป็นความสุขที่มันเป็นมุมมองดีๆความถี่ดีๆที่คุณส่งออกไปเป็นความคิดมันก็ทำให้ชีวิตของคุณพบเจอสิ่งดีๆนะครับกับการถ้าความถี่ของคุณส่งออกไปเป็นการมองชีวิตนะครับบ่นชีวิตนะครับหรือ ด่าทอชีวิตตัวเองอะไรต่างๆเหล่านั้นอ่ะคือผมเคยทำมาหมดแล้วไงครับผมเคย เคยเคยรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเคยบ่นชีวิตตัวเองหรือรู้สึกว่าแบบ เออหายใจทิ้งไปวันๆผมทำมาหมดแล้วครับมันไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมานอกจากการเปลี่ยนมุมมองนะครับดังนั้นเนี่ยแหละครับคือให้คุณเข้าใจครับว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันมีเหตุและผลมันมีความเชื่อมโยงของพลังงานอยู่มันมีกรรมที่คุณสร้างขึ้นมาผมอยากให้คุณมองกรรมในเชิงของเหตุและผลมากกว่าเป็นในเรื่องของกรรมเก่าในอดีต ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาทวงชีวิตคุณหรือมาตามติดคุณมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เพราะว่าคุณเชื่อแบบนั้นมันก็เลยเป็นความจริงผมไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับแบบมันน่าสนใจมากๆนะครับมันอ่าเป็นเป็นเทพเดทเทพีแห่งความตายนะครับแต่เขานำเสนอนำเสนอออกมาในมุมมองที่เป็นเดทที่แบบเออ เป็นเดทที่สวยงามมากๆเขาบอกว่า นรกจะมีจริงหรือสวรรค์จะมีจริงเนี่ยมันคือกับมันมันขึ้นอยู่กับว่าเราเชื่อแบบไหนพลังงานของความเชื่อพลังงานของความศรัทธานั่นแหละครับมันคือพลังงานที่สูงมากๆดังนั้นนะครับเมื่อคุณเชื่อหรือปักใจเชื่อไปแล้วว่าชีวิตคุณถูกกำหนดมาให้มีเจ้ากรรมนายเวรจองล้างจองผลาญนะครับอะไรต่างๆคุณกำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนที่ไปดึงดูดเจ้ากรรมนายเวรที่เป็น พลังงานลบหรือเป็นวิญญาณลบใช่ไหมครับเข้ามาหาคุณ คุณคือคนที่อนุญาตหรือเปิดให้เขาเข้ามานะครับในพลังงานของคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นการ protect ตัวคุณเองก็คือการทำให้คลื่นความถี่ของคุณสูงกว่านะครับสูงกว่าในที่นี้ก็คืออยู่ในพลังงานของความสุขอยู่ในพลังงานของการคิดดีอยู่ในพลังงานของบุญพลังงานของบุญสำหรับผมก็คือพลังงานของพลังงานบวกนั่นแหละครับเออทำไมเราถึงทำบุญบุญคือความสบายกายสบายใจใช่ไหมครับบาปคืออะไรบาปคือความทุกข์กายทุกข์ใจเป็นทุกข์นั่นเองนะครับแค่นี้เลยครับแล้วคุณก็ <laughs> แล้วคุณก็เออจะจะพบเจอสิ่งดีๆได้นะครับ คุณลองมองเนี่ย เป็นในมุมมองแบบนี้ดูก็ได้นะครับ อันนี้เป็นมุมมองที่ผมมองกับชีวิตตัวเองนะครับ ดังนั้นแต่ละคนมีอิสระมากๆเลย ผมแค่แชร์มุมมองในการใช้ชีวิตของผมให้ฟังนะครับ อย่ามาคอมเมนต์ด่าผมนะ <laughs> เพราะว่าผมเจอคอมเมนต์แบบ เหนื่อยๆเยอะเหมือนกันนะครับ เออแต่ผมก็ชอบตอบคอมเมนต์แบบนี้ มาดูกันนะครับว่าไพ่นะครับจักรวาลเนี่ยจะแนะนำอะไรกับชาวปีขาลนะครับ honestly ครับ true ครับอ่าแล้วก็ trans อันนี้ผมอ่านไม่ออก sincerity ครับ communication นะครับ หมายเลข สามสิบเอ็ด น่าสนใจนะครับ คุณได้หมายเลข หนึ่งสามหนึ่งสามสามหนึ่ง นะครับ มันกลับกันก็เป็น หนึ่งสาม นะครับ หนึ่งสามหนึ่งสามสามหนึ่ง ไพ่ใบนี้คือการปลดล็อก โทรจักราของคุณ ไพ่นะครับจักรวาลอยากให้คุณพัฒนาจักราที่ ห้า ครับ คือการสื่อสาร การพูด การ communicate การซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะครับ กล้าบอกคุณชอบใคร คุณกล้าบอก คุณไม่ชอบใครนะครับ คุณกล้าปฏิเสธ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เราต้องมีศิลปะในการพูดศิลปะในการพิมพ์ด้วย บางครั้งอ่ะมุมมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ คุณไม่สามารถไปตัดสิน ผมพยายามจะบอกตัวเองตลอดเวลาที่ผมอ่านไพ่นะครับ อย่าไปตัดสินมุมมองนะครับ ผมแค่นำเสนอ ว่าแต่ละคนเขาก็จะมีประสบการณ์ในการเติบโตแตกต่างกัน มีมุมมองในการมองโลกแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่ประสบการณ์ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเรียนรู้มา แต่นะครับ คุณต้อง ผมจะบอกว่ายังไงดี คุณต้องมีศิลปะในการที่จะบอก คุณอยากจะเตือนใครบางคนนะครับ คุณต้องมีศิลปะในการใช้คำนะครับ ศิลปะในการใช้น้ำเสียงหรือการพิมพ์อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ยิ่งการพิมพ์ด้วย คุณอยากจะเตือนแหละนะครับ แต่บางครั้งการพิมพ์ของคุณเราเอ่อคนรับสารเขาไม่สามารถรับรู้ได้ว่า สิ่งที่คุณพิมพ์น่ะเป็นน้ำเสียงแบบไหนใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้คือความซื่อสัตย์นะครับ ซื่อสัตย์ศิลปะในการพูดนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จักรวาลจะให้คุณพัฒนาคือซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง คุณรู้สึกยังไงนะครับ พูดออกไปเลย ตอนนี้คุณเศร้า คุณเสียใจ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง ร้องไห้ได้ เสียใจได้ แต่คุณต้องลุยต่อครับ เออ คุณอย่าจมอยู่กับมันนาน ยิ่งคุณจมอยู่กับความทุกข์นาน พลังงานลบนาน มันยิ่งกัดกินจิตวิญญาณของคุณไปเรื่อยๆ มันก็ยิ่งทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ลองพาตัวเองไป ไปไปใช้ชีวิตดู ผมผมต้องบอกอย่างนี้จริงๆนะครับว่าลองพาตัวเองไปใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ดูนะครับ คุณไม่อยากจะเป็นลูกน้องละ คุณอยากจะเป็นเจ้าของกิจการ หรือมีเจ้าเอ่อมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเอง ลองไปใช้ชีวิตแบบนั้นดู นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า <laughs> การเป็นนายตัวเองเนี่ยเหนื่อยกว่าการเป็นลูกน้องอีกนะครับ เออ อะไรแบบนั้นก็ลองดูนะครับ น่าจะเป็นข้อความแมสเสจประมาณนี้เลยชาว นักษัตรขาลครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอบคุณครับ